เจ้า คือบัดเดียวเนี่ยทางสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนาะพอทราบข่าวเนาะจากสำนักงานการศึกษาเขต5เนาะเปิ้นแจ้งมาตังเฮาก็ได้ลงมาตรวจสอบข้อเท็จจริงเนาะแล้วก็เห็นว่าจากข้อเท็จจริงที่เปิ้นส่งมาฮื้อเนี่ยว่ามีละอ่อนประสบปัญหานะในครอบครัวตั้ง5คนเนาะคนใหญ่นี่อายุ21ปีซึ่งกำลังเรียนอยู่และอาจจะต้องออกกันศึกษากลางคันเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะจบแล้วแต่ว่ามามีน้องซึ่งอันแหม4คนซึ่งเกิด จากคนละป้อเนาะแล้วก็ละอ่อน4คนเนี่ยใน2ใน3เนี่ยสุขภาพบ่ค่อยดีเนาะโดยที่ต้องเจาะคอแล้วไปหาหมอบ่อยๆซึ่งน้องที่เรียนปี4เนี่ยคนใหญ่เนี่ยบางทีจะต้องเอาน้องไปหาหมอแทนพ่อแม่ที่ถูกจับคดีเรื่องของคดียาเสพติดทำให้ตอนนี้ศาลยังไม่ได้ตัดสินเรื่องของว่าจะโดนต้องขังในกี่ปีณตอนนี้เนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นคือคุณยายก็ไม่สามารถไปประกอบอาชีพได้เต็มที่เพราะว่ายังมีเด็กมีลูกคนน้อยที่สุดของครอบครัวนี้เนี่ยซึ่งอายุแค่อัน8เดือนเองซึ่งใน 8-9 เดือนเองเนี่ยนะคะมีละอ่อนที่เป็นดาวน์ซินโดรมคนหนึ่งซึ่งจะต้องอันไปทำการพัฒนาปรับพฤติกรรมแล้วไปเรื่องของพัฒนาการอย่างหลายๆอย่างทำให้บ่สามารถไปประกอบอาชีพได้อย่างเต็มที่นะเจ้าอันนี้นี่ทางเฮาเนี่ยถึงแม้ว่าทางพัฒนาสังคมเนี่ยจะช่วยเหลือเป็นการเฉพาะหน้าเป็นเรื่องของเครื่องอุปโภคบริโภคนะและเอาเข้าที่ประชุมเพื่อขอเงินจากกองทุนคุ้มครองเด็กไปฮื้อนะจะ อาจจะได้ช่วยในเรื่องของการช่วยเหลือครอบครัวในตอนแรกที่ทางเชียงใหม่นิวมาติดต่อเฮาเนี่ยเฮาก็ได้ติดจะแก้ปัญหาครอบครัวนี้อย่างใดพ่องเนาะในส่วนละอ่อนที่เป็นพิการเนี่ย ถ้าต้องเข้าสถานสงเคราะห์เนี่ยคือมันจะเป็นทางเลือกสุดท้ายเลยแต่เมื่ออันทางเชียงใหม่นิวมาเนาะซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะทางคุณน้าเนี่ย พอมีเงินในการบริจาคถ้าได้รับบริจาคอย่างนี้ก็จะช่วยแบ่งเบาภาระในเรื่องของการที่ว่าหนึ่งลูกชายที่อยู่ปี4เนี่ยจะไม่ได้ออกกลางคันเนาะส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการที่จะต้องออกไปประกอบอาชีพถ้าได้เงินจากการบริจาคมานี่ก็จะช่วยให้ ละอ่อนเนี่ยสามารถอยู่กับครอบครัวซึ่งคุณระหว่างรอที่พ่อแม่ออกจากห้องขังมานะเจ้าอันนี้นี่คือสิ่งที่ทางเฮาเองเนี่ยในการเข้าสถานสงเคราะห์เนี่ยจะถือว่าเป็นทางเลือกสุดท้ายแต้ๆเลยที่แบบสามารถจะแก้ปัญหาได้นะเจ้า
อ๋อ อยากให้ช่วยเหลืออย่างไรบ้างครับตอนนี้ครับ
ช่วยแค่อยากให้ช่วยเรื่องค่าเทอมเรื่องค่าหอค่ากินนี่แหละครับ
อ๋อค่าใช้จ่ายประจำวันอย่างนี้เนาะ
ครับ ครับค่าใช้จ่ายประจำวัน
ครับค่าหอประมาณเดือนเท่าไหร่ครับ
เดือน2,000 กว่า
ครับก็รู้สึกพอได้เห็นสภาพความเป็นอยู่ของน้องๆเนาะก็รู้สึกเห็นใจเนาะแล้วก็ ด้วยความที่ทางโรงพยาบาลเรามีการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่อยู่แล้วในเวลาปกติเนาะ แล้วพอปีนี้ติดโควิดเนาะเราพอเราได้เห็นครอบครัวนี้แล้วปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเห็นใจ เนาะเราก็เลยอยากสนับสนุนมอบเงินสนับสนุนส่วนนี้ทั้งเป็นทั้งการศึกษาทั้งไว้ใช้ชีวิตให้ สภาพความเป็นอยู่ดีขึ้นเนาะ
อยากจะฝากถึงครอบครัวน้องๆยังไงบ้างครับ
ครับผม ครับก็ อยากให้ใช้ทุกอย่างอย่างเป็นประโยชน์ที่สุดเนาะแล้วก็ ตั้งใจเรียนเนาะตามที่เราตั้งใจไว้ที่จะให้น้องๆเรียนสูงๆนะครับ
สวัสดีค่ะ หมอนกพัชระคลินิกลองเปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยนนะคะ
ครับวันนี้ได้มอบของให้กับน้องๆที่อำเภอฮอดรู้สึกยังไงบ้างนะครับ
รู้สึกเห็นใจค่ะ แล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้มีส่วนร่วมในการบริจาคสิ่งของให้กับน้องๆ เนื่องจากว่า ตัวหมอเองก็มีลูกเล็กเนาะ หมอก็เห็นว่าน้องๆเขาจะมีอายุ 7 ขวบ 3 ขวบ 2 ขวบ แล้วก็ 8 เดือนค่ะ ดังนั้นก็ค่อนข้างที่จะเห็นใจ แล้วก็สงสารครอบครัวเขาเป็นอย่างมากค่ะ ดังนั้นอยากจะฝากสิ่งของเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่ได้มากมายอะไร เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวได้มีชีวิตที่มีความสุขแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ว้าว